สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ค่ะในวันนี้เพาะปลูก channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา ดูนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ฝรั่งกิมจูแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะเป็นการฟื้นบำรุงต้นฝรั่งของเรานะคะ หลังจากที่ผ่านหน้าฝนมานะคะ เขาอาจจะมีใบเหลืองนะคะ แล้วก็ ใบของเขาอาจจะมีเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะของ เหมือนเป็นรานะคะ ราสนิมเนี่ยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีเป็นเหมือนราสนิมขึ้นแบบนี้นะคะ เพาะปลูก channel ก็เลยทำการอ่า ริดใบนะคะ ริดใบออกนะคะ จนต้นเขาโล่ง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหลังจากที่เราริดใบออกแล้วให้ปุ๋ยรดน้ำเนี่ยนะคะ อ่า เขาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปุ๋ยที่เราได้ใส่ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีรอยอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ เพียงแค่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะนะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือ อ่าเราจะต้องทำการ รดน้ำนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่ต้องริดใบหมดแบบเพาะปลูก channel ก็ได้นะคะ คืออันนี้คือเขา อ่ามีราสนิมระบาดนะคะ ก็เลยริดใบออกหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะก็มีเหลือหลงเหลืออยู่บ้างเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ อ่าริดออกนะคะ นี่ค่ะ เด็ดออกเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ใบที่เขาเป็นราสนิมนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ก็จะ ระบาดเยอะนั่นเองนะคะ ส่วนใบที่เราริดออกนะคะ ควรนำไป ทิ้งให้ไกลๆสวนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ลามนั่นเองนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำในขั้นตอนต่อไปก็คือการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะเพื่อนๆ พอเราให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยนะคะ ฝรั่งของเราเขาก็จะ นี่ค่ะออกยอดมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ เขาจะออกใบมาใหม่นะคะ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ เมื่อเขาออกใบมาใหม่แล้ว เขาจะมาพร้อมกับช่อดอกนะคะ อันนี้นี่นี่นี่ค่ะ เล็กๆนี้นะคะนี่ค่ะ อันเล็กนี้ก็คือ ช่อดอกของฝรั่งกิมจูนั่นเองนะคะ นี่ เมื่อเขาอ่า งอกมาใหม่นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับช่อดอกนั่นเองนะคะ ในส่วนของ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือเพลี้ยนะคะเพื่อนๆเพลี้ย เพราะว่ามดนะคะเขาเริ่มที่จะ นำเพลี้ยขึ้นมาด้านบนนะคะเห็นไหมคะอย่างต้นนี้เนี่ยค่ะ เริ่มมีระบาดแล้วนะคะเป็นเพลี้ย นี่ค่ะ อ่ามองชัดไหมเนาะมัน แสงจ้าเกินไปนะคะวันนี้นะคะ นี่ค่ะมดเขาเริ่มนำเพลี้ยขึ้นมา อ่าแล้วนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ควรระวังก็คือมดนะคะก็วิธีง่ายๆเลยนะคะสำหรับการกำจัดเพลี้ยก็คือการกำจัดที่ต้นเหตุนั่นเองนั่นก็คือ มดนะคะเพื่อนๆถ้าเราเจอแบบนี้ต้องรีบจัดการเลยนะคะไม่งั้นเขาจะลามเร็วมากส่วนที่เป็นเพลี้ยแล้วก็ถ้าเป็นไม่เยอะนะคะก็แค่ ฉีดน้ำนะคะ เอาน้ำมาฉีดน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะฉีดให้เขา อ่า ตายนะคะแค่นั้นค่ะเพราะว่าเขากลัวน้ำนะคะ อ่ามีหลายสูตรนะคะสำหรับวิธีการกำจัดเพลี้ยนะคะถ้าเพื่อนๆมีสูตรไหนดีก็อ่าอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นๆนั่นเองนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูช่อดอกเขาก็เริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่หลังจากที่เราริดไปนะคะหรือตัดแต่งกิ่งนะคะก็จะมีใบใหม่ขึ้นมาแทงยอดขึ้นมาพร้อมกับช่อดอกนั่นเองนะคะยิ่งบริเวณตรงนั้นนะคะได้รับแสงแดดนะคะที่เพียงพอแล้วเนี่ยจะเป็นผลดีต่อฝรั่งกิมจูมากๆเพราะว่าฝรั่งกิมจูของเราเขาชอบแสงแดดนั่นเองนะคะแล้วก็ หลังจากที่ให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอแล้วก็ต่อไปก็ บำรุงนะคะด้วยสูตรปุ๋ยด้วยนะคะสูตรปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ บำรุงช่วยนะคะให้เขาได้ติดดอกออกผลได้เยอะๆนั่นเองนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็แทง ยอดมาพร้อมกับช่อดอกเลยนะคะนี่ค่ะ อ่า ก็บำรุงเขาไปนะคะรดน้ำสองวันครั้งสามวันครั้งสังเกตที่พื้นดินถ้าแห้งเกินไปแล้วก็รีบรดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะหลังจากที่เราทำการให้ปุ๋ยคอกแล้วนะคะสิ่งที่ควรทำต่อไปก็คือการให้น้ำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร เสมอเพิ่มเติมนะคะ ให้ในปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะอ่าแล้วก็รอ ทีนี้ก็รอผลผลิตนะคะ รอห่อไปเลยนะคะเพื่อนๆอ่าหลังจากอันนี้ที่เราริดใบออกก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะเขาก็เริ่มเริ่มที่จะแทงอ่า ยอดใหม่ออกมานะคะ พร้อมกับช่อดอกมานะคะ สองสามอาทิตย์เนี่ยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆอ่าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะลากันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ